สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาร้าน Chic สามสิบเก้า อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ร้านจะตั้งอยู่ที่ตำบลเหมืองแก้วนะคะ ซึ่งเป็นโซนสวนดอกไม้ที่เขามาถ่ายรูปกันค่ะ จะมีต้นไม้ดอกไม้เยอะเลยนะคะ เริ่มตั้งแต่ทางเข้าเลยค่ะ ตรงป้ายเขาจะเขียนบอกไว้เลยนะคะ Chic สามสิบเก้า Bed Bar and Bakery ค่ะ อาคารนี้ก็จะมีสองชั้นนะคะ แล้วก็จะมีชั้น rooftop หรือว่าดาดฟ้าทำเป็นบาร์ค่ะ ตรงนี้จะเป็นส่วนของห้องพักนะคะ ซึ่งมีสามชั้นด้วยกันค่ะ ทางขึ้นมาชั้นสองก็จะมีลักษณะเป็นสกายวอล์กแบบนี้นะคะ เข้ามาด้านในก็จะเป็นโซนของห้องแอร์นะคะ ซึ่งเขาก็ตกแต่งสวยงามทีเดียวค่ะ ที่นี่จะมีเมนูอาหารให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่วันนี้เราสั่งน้ำเปล่านะคะ คือว่าขวดเขาเป็นลายดอกไม้น่ารักมากเลยค่ะ อาหารที่เราสั่งวันนี้ก็คือสปาเกตตี้ขี้เมาทะเลนะคะ ซีฟู้ดจัดเต็มแบบแน่นๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูนะคะ คือว่าอร่อยมากเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นโซนด้านนอกหรือว่า outdoor นะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้น rooftop ข้างบนกันนะคะ ตรงนี้ถ้าเป็นฤดูกาลดอกไม้เขาก็จะปลูกดอกไม้เต็มเลยค่ะ ที่นี่จะเหมาะสำหรับคนที่ชอบต้นไม้นะคะ จะมีพื้นที่สีเขียวหรือว่า green zone เยอะมากเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นลักษณะเหมือนบ้านต้นไม้นะคะ อยู่ใกล้ๆกับลานจอดรถค่ะ ซึ่งเป็นพื้นที่สำหรับสูบบุหรี่นะคะ ป้ายเขาจะเขียนไว้เลยว่า smoking area ค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนกันนะคะ ก็นั่งชมวิวที่นี่ได้นะคะ ได้เวลากลับแล้ว เดี๋ยวเราก็เดินลงทางสกายวอล์กตรงนี้นะคะ เดินลงไปก็ชมวิวข้างทางไปนะคะ ฟินมากเลยค่ะ ถ้ามีโอกาสมาถ่ายรูปที่สวนดอกไม้แถวนี้ก็แวะมาที่นี่ได้นะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะคะ